ทำงานด้วยกันข้าวต้มในฝันร้านจอรอคอย พระเอกเอ็มวี พอแล้วมั้งไอ้นาย
<laughs> เปิดไปเรื่อยๆ
ไอ้สัตว์
อัดจนกว่าจะถึงบ้านนะพี่
เอออัดไปเรื่อยๆเออได้
เออเอาดีเอาดีเม่มเรือก็เอา
เอ้า
เอาเลย
Google Photo มีนะข่าวอ่ะ
เออในรถก็มีเน็ตในรถก็มีแบตอยู่แต่ว่าเราก็สามารถแบ่งไปหาเครื่องอื่นได้
เอาเลย
ขออนุญาตขึ้นรถบัสกับพี่นะเอ้ยรถตู้กับพี่นะ
เฮ้ยยางไปทำไอ้ไปไหน
ว่าจะชวนเล่นไมค์ครับด้วย
โอ้ยบ่ยานเมารถเหรอ
โอ้พี่คนอย่างผมไม่เคยเมารถ
โอ้โหเนี่ยเมาทุกงาน
ใครเมาทุกงาน
เนี่ยไอ้ แล้วเดินไปถามว่าพี่จะไปไหนครับผมไปด้วย
ผมกล้านะ
เออ
กล้านะ
ไอ้กล้านาย ไอ้ทำอะไรมาเยอะแล้ว เนี่ยค่อยเปิดหน้าต่างรถรถรถบัสสักทีอ่ะแล้วเวลาจอดตีแยกอ่ะยก mini heart ให้ทุกคนอ่ะที่จอดเจอเจอตีแยกแดง
เปิดเปิดหน้าต่างแล้วก็บอกคนคนไทยไอ้คนไทยใครก็ได้
อะไรประกาศแบบบ่แม่นนักเลงอ่ะแต่ยก mini heart อะทำมาแล้ว
ไฟสว่าง ลิฟต์ไฟฟ้า ไอ้บันไดไฟฟ้า
อร่อยจอรอคอยทุกวัน
ถ่ายเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรถอ่ะ
จะหลับตาลงมองลงพายคล้อยรอคอย
จนกว่าแบตจะหมดจนกว่าแบตจิมอจะหมด
จนกว่าไปจะหมด เออจนกว่าไปจะหมดอ่ะ ไปทุกคน
ย้ายมาอยู่บ่แม่นครูวิทูลจะเอิ้นรถไปรออยู่นู่นแล้วบ่
เออนั่นดิเพราะว่าไม่เห็นพ่อเดินมาทางนี้เลย
บ่แล้วครูเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะทำแบบนี้ด้วย
แล้วไม่ควรเดินมาทางนี้นะ
พี่ก็เห็นด้วยเขาควรเดินกลับไปคืน ต่อไปเพลงฝนจางนางหาย ฝนลัง โฆษณา ที่ไหนจะไทยอีเลีย
ก็ถ่ายเรื่อยๆเอาดิก็ถ่ายเรื่อยๆอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
พี่รู้อะไรไหม ผมมีความสามารถพิเศษในการบังคับกล้องกล้องนี้
เฮ้ย เฮ้ยกูจะมาเข้าไปด้วยไม่เชื่อดิ
พี่พี่พี่งัดขึ้นตรงๆพี่งัดขึ้นตรงๆ
แน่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 จะเอ๋ตัวเอง
แน่แน่ แน่เดี๋ยวเอาลงก่อน
อัน แน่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 อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
แน่แน่
อันนี้อันนี้
อันแน่
อันนี้อันนี้มือกูด้วย อ่ะหันกลับไปน้องหันกลับไป อ่ะไปหานายนครินทร์ไป มึงจะเงยขึ้นทำเสียอะไรวะ
Let's go เนี่ยวันนี้เราซ่อมของวัดกันนะครับเราได้บุญอีกสิบแต้มนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการใช้บุญกันนะครับ
ไปเราเจอนะนาย ไอ้ถ่ายติดไอ้ไอ้นครินทร์เนี่ยไปเรื่อย
ครับตอนนี้เราจะไปใช้บุญกันนะครับหลังจากเมื่อกี้เราได้บุญมาสิบแต้มนะครับอ่าบุญเนี่ยก็สามารถใช้ตามจุดจุดอ่าจุดแลกบุญโดยเฉพาะเลยครับ
พี่เลื่อนจอสติ๊กเอา
จุด
เลื่อนจอเอา
จุดจุดแยกบุญส่วนมากนะครับ
ดับเบิลคลิกก็ได้
ก็จะได้อ่าก็จะแลกได้ตามวัดตามวานะครับ สามารถไปแลกเป็นข้าวกินฟรีก็ได้นะครับ ตามพระประสงค์ของท่านเลย ส่วนข้าพเจ้าครับก็ได้แลกขนมปังมาสิบห้าชิ้นกับมือไอ้ตอดอีกนะครับรวมเป็นสิบห้าชิ้นใช้แต้มบุญมาวันนี้นะครับ บวกประมาณ
นมปังเหรอ
เออ
พระเจ้า bread
คนละอัน
bread
เนี่ย
ไม่ bread
โอ้ no no no
ไม่ bread bread อย่างเดียว
I am อีสานบ้านสันอยู่ที่รับ นะครับเนี่ยเราก็ได้แต้มบุญแรกมาครับในราคาร้อยห้าสิบแต้มนะครับ นั่งอยู่ทางวัน
ลืมบอกนะว่าแม่ไม่รับ ติดต่อใครไม่ได้เลยที่นี่
โอเค เอาไปเลยบ่เป็นไรบ่ซีเรียสเดี๋ยว
แต่แต่ว่าโทรศัพท์ฟรีในอาคารมีอยู่นะ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ถามหาเฮา
ในกลุ่มมาแหละแล้วเขาก็โทรทักถามเอง
แม่น ถ้าเกิดเขาจะไปเหรอช่วยนำพาน้องนางบ้านนามาด
พอพอดีกว่าพีู่เพราะว่าผมจะเก็บแบตไปใช้เออช่างเถอะไม่ได้ใช้แล้วแหละ
<laughs> ยังไม่จะตอนลงรถนะ
อืม
ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ลองไปถาม
อ่า
ทุกคน
อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ไงทำเป็นคอนเทนต์ไปเรื่อย
เออ
เป็นคลิปเดียว
ถ่ายติดชีวิตอนายนครินทร์
ๆใช่ใช่อันนี้มาในช่องของทนายนครินทร์
นะโอ้มิสเตอร์นครินทร์
<laughs> อย่าอย่า
มาช้านะฉันจะนั่งหน้าแล้วนะเธอนั่งกับเด็ก
มีคนหลวงครับมีคนหลวง
จอยสติ๊กมีไม่ใช้อ่ะ
อ๋อ
เอานิ้วหนึ่งมาตรงนี้
สวยบอ
ปึ๊บเสร็จแล้วเลื่อน
ไม่ขี้เกียจ
ง่ายกว่า
ขี้เกียจเรื่อย
มันง่ายนิดเดียวเองนะ
เอ้ยเขาทักมาแล้วเห็นไหมรถตู้อยู่ไหน
ตู้อยู่ไหนครับอานายนครินทร์ ผมจะไปตัดคลิปอย่างเงี้ยลง YouTube ผม
รถตู้ อยู่ไหน
อ่า ต้องหาช่างถ่ายภาพครับ
สังหลง
ขอแล้วกัน
ขอไปไหนครับพี่
ไปผมกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยไม่ได้มันไปแชร์กับเครื่องไหนไม่ได้ยกเว้นเครื่องเครื่องของตัวมัน
ว่าแต่เขาใส่ข้างใน
มีคนขโมยปากกาผมไปแล้วเนี่ยครับขโมยปากกาผมไปแล้วก็แย่
โอเคอยู่หน้าอาคารสารพัดนึกสอง
เหมือนจะเห็นแล้วนะ
โอเคไปไปไป
น่าจะตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยเขาหลอดไปเลยหลอดไปเลยบอก
เออรอด
รถตู้
ประตูวิ่งวิ่งวิ่งน้องวิ่งวิ่ง
แต่ว่า
Free Fire ป่ะไอ้รุ่น Free Fire ป่ะดื้อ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 
มากันน้อย บอกแล้วว่าเขาเดินลงมาทางนี้พี่ก็ไม่เชื่อผม
สันเสื้อสันเสื้อเองจริงๆก็จะออกมาฝั่งนี้แหละแต่ อันจิตวิญญาณมันพาไปอีกฝั่งนึง
เออ ชีวิตติดคอนเทนต์มาเดินไปทางหนึ่ง
เอาเราจะได้สำรวจวัดไง
อ่า
โอ้พี่ผมสำรวจจนเบื่อละ
เออไอ้ยังไม่เคยไง
โอ้พี่ปูนหนา
เอ้ยของของแพงเนอะของแพงนี่ที่นี่วัด
เฮ้ย
ปูนโคตรหนาเลย
อันนี้วัดที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
เออนี่ปูนหนาเป็นธรรมดา
ศูนย์หลักของประเทศไทยเลยนะเนี่ย
อันดีเออโคตรเจ๋งน้องเออ มันจะไม่มันจะไม่มันจะมันจะธรรมดาได้ยังไงนะว่าไหม
เออนั่นสิศูนย์หลัก
เออ
แกงเหี้ย
ประเทศไทยเลยนะ นะของเรา
นั่นไงอยู่ชุดดำๆยืนอยู่รอเท่เลย
โอ้
นะครับรถของเราวัยรุ่น
โอเค
อุ้ยแอร์โคตรเย็นถึงนี่เลย มาช้าหรือเปล่า สวัสดีครับ
ลุงรถพ่อผมหาย
ฮะ
รถพ่อผมหายผมหาพ่อตัวเองไม่เจอ
ตอนนี้ผมจะเปิดอันนี้ผมเปิดไม่ได้สักทีเออเปิดแล้ว พอดีว่าจะวางของเช่นกระเป๋าเป็นต้น วัตสับ ดาวเอาให้ในรถ
อยากกินขนม
ให้คิดเอง อ่ะถือไว้ก่อนนะ What's up man
เป็นส่วนเกินที่กว้าง
น่ะแบตเริ่มแบต <laughs> แบตจอมืดแล้วแบตห้าเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
จากว่ะ
ครับ
ขั้นหัว